ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมา ต่อจาก อี พี ก่อนนะที่เป็น อี พี สองนะครับผมนะครับวิธีการฝึก Call back นกแก้วมาคอที่ผมเลี้ยงนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะนำเสนอในวิธีการฝึกที่ผมฝึกอยู่ตอนนี้นะครับผมนะครับตอนนี้น้องก็อายุได้ประมาณปีกว่าแล้วนะครับเกือบเกือบสองปีแล้วนะครับก็แข็งแรงแล้วแล้วก็บินได้แล้วนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการฝึกเบื้องต้นให้ดูนะครับว่าเออฝึกยังไงนะครับผมนะครับจุดประสงค์การฝึกครั้งนี้นะครับก็ใช้ได้ทั้งฝึกเพื่อจะนำไปปล่อยอิสระนะครับแล้วก็ฝึกเพื่อกันนกหลุดนะครับผมแต่ของผมเนี่ยนะครับในส่วนของผมที่ผมฝึกเนี่ยผมฝึกเพื่อจะกันเจ้านกหลุดนะครับเวลาที่หลุดเนี่ยเราก็จะได้เรียกง่ายนะครับผมนะครับก่อนอื่นเลยนะครับอุปกรณ์นะครับที่เราต้องการใช้นะครับผมนะครับต้องใช้จำเป็นมากๆเลยนะครับหนึ่งเลยก็คือในการฝึกก็คือสายจูงนะครับแบบนี้เนาะนะครับสายจูงก็เลือกได้นะครับว่าจะเอาแบบ ยาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับแต่ที่ผมใช้เนี่ยผมใช้อยู่สิบเมตรนะประมาณนี้นะครับผมแรกๆก็ใช้สั้นหน่อยนะครับห้าเมตรนะครับผมนะครับตอนนี้ใช้ไปอยู่สิบเมตรนะแล้วก็มีอันที่สองเลยก็คือ ก็คือนกหวีดนะครับผมนกหวีดนะครับนกหวีดอันนี้นะนะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยครับแบบนี้นกหวีดนี่ครับ ของมาร์เกอร์นะนะครับอันไม่กี่บาทนะครับผมนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าแท้ปลอมนะซื้อมาไม่กี่บาทเองแต่มันก็เป่าได้นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดู เสียงจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับผม นะครับ โอเค ต่อมานะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือรางวัลครับ นะครับรางวัลที่ผมใช้จะเป็นห้วยมัวนะครับเม็ดห้วยมัวแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู นะครับห้วยมัวจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยครับผมไม่แน่ใจว่าเห็นเนื้อกัดไหมนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเม็ดมันจะเป็นเม็ดเล็ก ๆ แบบนี้นะเป็น search หาก็ได้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเม็ดห้วยมัวนะครับผมนะครับผมก็จะเอาไว้ให้เป็นรางวัลนะครับเวลาเรียกนะครับแล้วเขามาหาอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับก็เอาไว้ให้เป็นรางวัลเขานะครับผมนะครับก็จะใส่ไว้ในกระเป๋านะไม่ต้องเยอะนะ <laughs> ให้แบบ รางวัลต่อครั้งนะครับ นะประมาณนี้นะครับผมอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้ประจำก็คือเป็น ตัวของของเลเซอร์นี่นะครับเนี่ย เลเซอร์ก็คือเนี่ยครับ เลเซอร์ก็คือเนี่ย เอาไว้แบบเวลาที่เจ้าเต้เนี่ยนะครับหรือว่านกของเราเนี่ยบินไปเกาะที่สูงๆแล้ว เอ่ออาจจะไม่ได้ใส่สายจูงใช่ไหมครับแล้วเราเรียกแล้วเขาแบบเออแบบติดเล่นอย่างเงี้ยไม่มานะครับก็ลองใช้เลเซอร์เนี่ยในการกดไปแล้วก็ส่องไปที่ขาเขานะเขาจะบินโดดกลับมาเลยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูว่ามันใช้ยังไงนะครับแต่ตอนนี้เราไปขอไป ในส่วนของวิธีการฝึกก่อนนะครับผมนะครับโอเคนะครับวิธีการฝึกนะครับจาก อี พี สอง ที่เราฝึกไปนะครับผม เราฝึกเนี่ย อี พี สอง ก็คือจากเตี้ยๆใช่ไหมขึ้นมาที่สูงครับทีนี้ เรามาเปลี่ยนระยะห่างดูบ้างนะครับให้ระยะห่างเนี่ยมันมากขึ้นนะครับผมนะครับจากจากเดิมนะที่มันใกล้ๆนะครับแล้วก็หาคอนที่มั่นคงหน่อยนะครับมาคอต้องใช้คอนใหญ่นะครับผมนะครับก็ฝึกจากใกล้ๆก่อนนะครับแล้วก็เอาคอนไปวางแบบนี้นะครับผมนะครับแล้วเราก็เถิบมานิดนึงนะครับแล้วเราก็เป่านกหวีดเรียกนะครับ มาเร็วลูก มานี่ลุงมาเร็ว เร็ว อะไรมาเร็วอ่าอย่างนี้นะครับอ่าถ้าเรียกแล้วเขามาอย่างนี้นะครับเราก็เอารางวัลนะครับให้เขานะครับเป็นเมล็ดห้วยม้วนหนึ่งเม็ดนะครับ ครับก็แค่นี้เองนะครับผมฝึกแบบนี้ทุกวันนะครับเวลาเราเราเป่านกหวีดอ่าเรียกเขามาก็ให้รางวัลเขานะครับผมนะครับเนื่องจากว่าเเราต้องฝึกให้เขาชินกับเสียงนกหวีดนะครับข้อดีของการใช้นกหวีดนะครับก็คือ เออ เสียงเราเนี่ยเวลาสมมตินกเราหลุดไปไกลๆเงี้ยเวลาเราตะโกนอ่ะมันไม่ได้ยินครับแต่ถ้าเกิดเราใช้นกหวีดเนี่ยเวลาเราเป่าเงี้ย เนี่ยคือเสียงอ่ะมันจะไปไกลกว่านะครับแล้วก็ใช้แรงที่น้อยกว่านะครับเนี่ยผมเป่าเขาก็จะมาอย่างนี้นะครับผมยกเว้นว่ามีแบบว่ามีติดเล่นที่ไหนอย่างเงี้ยติดเล่นเพลินอย่างเงี้ยก็จะไม่มานะครับเนี่ยก็ให้รางวัลเขาหน่อยนะครับแล้วก็เพิ่มระยะห่างไปเรื่อยนะ นะครับ ครับแล้วก็เพิ่มระยะห่างถอยมาเรื่อยนะครับผมนะครับ มาเต้ มาเร็วมา อ่าอย่างนี้นะครับผมพอเขาบินมานะครับเราก็ ให้รางวัลเขานะครับเป็นการตอบแทนที่เขาทำถูกคำสั่งของเรานะหรือว่าเรียกแล้วก็มาหาเรานะครับจริงๆเรียกง่ายนะครับแต่ว่านกเนี่ยถ้าพี่ๆท่านไหนเพิ่งเอาออกมาจากกรงไม่ต้องไปตกใจนะเวลาเขาออกมาจากกรงใหม่ๆเขาจะแบบบินอย่างเดียวเลยครับไม่สนใจอะไรเลยนะครับผม ครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาฝึกกันต่อนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มระยะทางให้ไกลขึ้นนะครับผมนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวจะลองเรียกดูนะครับว่าเขาจะโฉบเฉี่ยวไปที่อื่นหรือเปล่านะครับแรกๆอาจจะมีบ้างนะที่เราเรียกเขาแล้วเขาจะบินแวกไปที่อื่นนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่ายังไงก็ มีสายจูงไว้ safe อยู่แล้วนะครับผมนะครับก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับไปลูก นะครับก็เดี๋ยวผมจะเลื่อนระยะห่างมาหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับก็จะผ่อนสายนะเราต้องใช้สายยาวหน่อยนะครับผ่อนสายมาเลยนะครับ มาลาเต้มา ทางนี้ลูก อ่านะครับก็รอนะครับโอเคนะครับตอนนี้น้องก็ บินมานะครับผมแล้วก็ให้รางวัลไปเหมือนเดิมนะครับอย่างนี้นะครับผมนะครับคืออันนี้ก็คือผมทุกครั้งที่ผมเล่นกับเขานะครับผมก็จะฝึกแบบนี้นะจน น้องเนี่ยเคยชินกับเสียงนกหวีดนะครับเวลาเราเป่าหรือว่า เวลาเราเรียกเขานะครับก็จะเรียกง่ายแล้วก็น้องก็จะได้ยินชัดนะครับผมนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าวิธีการที่เราจะฝึกนะครับ ให้ใช้นกหวีดนะอย่าใช้ปากเรียกนะเพราะบางทีเขาบินมาคอเนี่ยเป็นนกใหญ่นะครับเวลาเขาบินเขาจะบินไกลแล้วก็บินสูงนะครับตะโกนไปเขาไม่ได้ยินนะครับผมให้ใช้นกหวีดดีกว่านะครับชัวร์สุดๆนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีนะครับ เอาไปลูก อ่านะครับแล้วก็คอนนะครับอันนี้คอนอันนี้ผมฝึกมาตั้งแต่เล็กแล้วนะครับเขาจะชินกับคอนอันนี้นะครับเวลาเราไปไหนเราเอาคอนนี้ไปให้เขายืนเขาจะเหมือนกับ อุ่นใจนะครับเพราะอุ่นใจเนี่ยเขาก็จะยืนประจำที่ของเขาเลยนะเวลาเราโยนหรือว่าเราปล่อยเขาเนี่ยเขาก็จะไปเกาะที่คอนของเขาเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมอ่ะ ไป โอเคโอเคครับเดี๋ยวลองดูอีกสักทีนะครับผมนะครับก็ไกด์มาหน่อยนะครับ อันนี้ไม่ต้องเรียกเลยมาเลยนะ มาเอาใหม่เอาใหม่ นะครับถ้า เขามาเองเราก็ไม่ต้องให้นะยกเว้นว่าเราจะเป่าเรียกนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับผมนะครับ นะครับนี่นะอย่างนี้ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็อีกอีกทริคอีกอย่างหนึ่งนะครับคือแต่ก่อนผมฝึกนะ เอ่อผมไม่รู้นะครับพอเขาบินโผล่มานะครับผมอยากให้เขาบินต่อผมไม่รับนะครับ อันนี้พฤติกรรมอย่างนี้ห้ามทำเด็ดขาดนะครับสำหรับวิธีการฝึกนกแก้วนะเพราะว่า เนื่องจากถ้าเกิดเขาชินเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะคิดว่าเวลาเขาบินมาหาเรานะครับผมนะครับแล้ว เขาจะไม่ลงนะเพราะเขาคิดว่าเดี๋ยวเราจะไม่รับเขานะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกครั้งที่เราเรียกเขานะครับให้เรารับนกทุกครั้งนะครับอย่าอย่าแบบบินมาแล้วเราเอามือลงนะแล้วปล่อยให้เขาบินผ่านไปอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ไม่ดีนะเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีห้ามทำเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องก็จะไม่ลงที่เรานะเขาบินมาหาจริงนะแต่เขาจะโฉบออกไปเลยนะครับเขาจะไม่ลงนะครับผมนะครับเน้นย้ำอีกทีนะว่าอย่าทำนะครับพฤติกรรมไม่ดีอันนี้ผมเคยทำแล้วเพราะว่าผมอยากให้น้องเขาบินปรากฏว่าทำไปสักสองสามทีน้องเขาไม่ลงครับน้องเขาบินเลยตลอดเลยนะครับทุกวันนี้เลยเวลาที่ น้องมาหาหรือว่าน้องจะเราเรียกเขาเนี่ยหรือว่าเวลาที่เราเรียกเขาเนี่ยก็คือผมจะรับเขาตลอดเลยนะครับผมนะครับ อยากกินห้วยมัวแล้วเอาห้วยมัวให้เม็ดนึงอ่ะให้ห้วยมัวเม็ดนึงอ่ะไปลองดูสิ นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้เลเซอร์นะครับผมจะไม่เรียกนะเดี๋ยวผมจะลองใช้เลเซอร์นะครับไล่นกนะ นะครับเขาเรียกว่าเลเซอร์ไล่นกนะครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองจี้ที่ลาเต้นะลาเต้จะบินมาเลยนะครับแบบคือเขาจะตกใจนะครับแล้วเขาจะบินกลับมาหานะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองให้พี่เขาดูหน่อยลูก นะครับอันนี้นะเดี๋ยวผมจะผมจะไม่เรียกนะผมจะใช้จ่อเนี่ยพอจ่อปุ๊บ มาเลยนะครับ พอเราจ่อปุ๊บเนี่ยเขาจะมาเลยนะครับหรือว่าเราจ่อตรงเนี้ยเนี่ยเขาจะกลัวนะครับเขาจะกลัวแสงแบบแปลกๆอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะบินกลับมาหาเจ้าของนะครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ปึ๊บอ่ะลูก อ่ะเดี๋ยวผมจะส่องแล้วนะหนึ่งสองเนี่ยพอผมส่องปุ๊บเนี่ยมาแล้ว ครับแล้วเราก็เอามือเอื้อมไปรับเขานะครับแบบนี้นะครับผมนะครับก็ช่วยได้เยอะนะครับเวลาที่นกหยุดเราไม่ต้องปีนขึ้นไปที่สูงเพราะไอ้เลเซอร์เนี่ย ระยะทางมันไกลมากเลยนะครับเป็นแบบเกือบกิโลได้นะครับเป็นกิโลกิโลได้เลยนะอันเนี้ยแรงมากแล้วก็แต่แต่ไม่มีความร้อนนะโดนมืออะไรก็ไม่ได้ร้อนอะไรนะครับแค่แบบเหมือนกับเห็นแล้วตกใจเฉยๆนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์เสริมนะที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับผมนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกสักทีนะในการเรียกนะครับก็จะฝึกเขาแบบนี้อย่าเรียกว่าฝึกเลยเรียกว่าเล่นดีกว่านะครับก็คือว่า ทุกครั้งที่เรามีกิจกรรมร่วมกับนกเราเนี่ย ให้เราติดนกหวีดไปด้วยนะครับแล้วก็เอ่อเวลาที่เราจะเรียกเขาทุกครั้งนะให้เป่าก่อนเป่าแบบไหนก็ได้นะจะปิ๊บปิ๊บจะปิ๊ดหนึ่งก็ได้จะแบบ จะจะปิ๊ดหนึ่งก็ได้นะครับผมนะครับ เขาก็จะบินมาหานะครับผมเพราะว่าเขาคุ้นชินกับสัญญาณที่เราเรียกเขานะครับผมนะครับลองลองฟังดีๆนะเดี๋ยวผมเป่านะซันที่บ้านผมก็จะร้อง ได้ยินไหมอันนี้คือเสียงซันซันผมก็ฝึกแบบนี้นะมันได้ยินเสียงนกหวีดมันก็จะร้องนะครับผมนะครับโอเคลาเต้ไป เอาเร็วไป อ่านะครับ เอาได้ไหม นี่เร็วอ่า นะครับ นี่นะครับ ครับวิธีรับนกนะ ก็ ใช้ได้หลายแบบนะครับทำแบบนี้ก็ได้ทำมือแบบนี้นะครับเต้มา อ่าอย่างนี้นะครับเนี่ยทำมือแบบนี้นะครับเขาจะมาขึ้นนะหรือไม่ก็กางแขนตรงๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะมาเกาะนะครับผมนะครับโอเคไปอีกรอบนึงดูไป เนี่ยเวลาออกมาพักหนึ่งแล้วเขาจะไม่ค่อยบินไปไหนแล้วนะครับจะอยู่กับเจ้าของแล้ว อ่ะลาเต้มาเร็วมาเร็วลูก อ่านะครับกางแขนไว้เลยนะครับอ่าเขาก็จะมาเกาะแบบนี้นะครับผมนะครับก็อันนี้ก็เป็น อี พี สามนะสำหรับวิธีการฝึกนกนะครับคือเนี่ยผมก็ฝึกเขามาตั้งแต่เล็กแล้วนะลองย้อนกลับไปดูวิธีการฝึก Call back อี พี หนึ่งนะครับคือเขายังบินไม่ได้เลยนะยังแบบเรียกแล้วก็เดินมาใช้คลิกตอนนั้นยังใช้ clicker อยู่เลยนะยังไม่มีนกหวีดเพราะว่าอยู่ในบ้านนะครับผมนะครับอันนี้คือน้องโตแล้วนะครับก็ใช้นกหวีดจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการส่งสัญญาณเรียกนกของเรานะครับผมนะครับก็ลองดูนะสำหรับคลิปนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่เลี้ยงนกแก้วมาคอหรือว่าเป็นนกชนิดอื่นก็ได้เข้ามาดูวิธีฝึกก็ฝึกเหมือนกันนะครับผมนะครับโอเคยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆที่ รักสัตว์แล้วก็เลี้ยงนกแก้วเหมือนผมแบบนี้เนาะนะครับผมนะครับยังไงสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมโอเคไปละลาเต้บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย ไปแล้ว